สวัสดีค่ะ พบกับนารถบ้านสมชายนะคะสำหรับวันนี้นะคะนามานำเสนอรถ Toyota Smart Cab นะคะ เป็น Revo สองจุดสี่ นะคะ ตัว E ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆคันกันเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ แล้วก็โลโก้นะคะ กระจังหน้าแบบนี้เลยนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นโฉมเก่านะคะ เป็นตัวหน้าแรกนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะคะ ส่วนยางนะคะ ดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลยนะคะ เป็นยางขอบ สิบหก นะคะ รถสภาพสวยมากๆเลยนะคะ เราชมรอบๆคันกันก่อนนะคะ Hilux Revo นะคะ Smart Cab ตัว E นะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด สอง จุดแบบนี้เลยนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในรถกันต่อเลยค่ะ สำหรับภายในรถคันนี้นะคะ ใหม่มากๆเลยนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ สามารถปรับลดเสียงวิทยุได้เลยนะคะ รับสายทางนี้ได้เลยนะคะ มี speaking phone ด้วยนะคะ รองรับวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา ห้า เกียร์นะคะ เบาะนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ดูแลทำความสะอาดง่ายมากๆเลยนะคะ เป็น Smart Cab เปิดได้นะคะ ภายในค่อนข้างกว้างขวางอยู่นะคะ สำหรับบริเวณห้องเครื่องของ Hilux Revo คันนี้นะคะ รับประกันเลยนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำ ไม่มีตัดต่อเครื่องแต่อย่างใดนะคะ แผ่นเพจนะคะ คานหน้านะคะ ทุกอย่างนะคะ ยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ รับประกันรถสวยกริบเลยนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ไม่เคยถูกถอดทำสีแต่อย่างใดเลยนะคะ รถสภาพเดิมๆเลยนะจ๊ะ สำหรับ Toyota Hilux Revo Smart Cab สองจุดสี่ ตัว E ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ธรรมดาคันนี้นะคะ ราคาพิเศษมากๆเลยอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดนะคะ งวดละประมาณ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าประวัติดีเครดิตดีนะคะ ใช้เงินออกรถศูนย์บาทเลยนะคะ ออกรถได้ทุกจังหวัดนะคะ ได้ทุกอาชีพนะคะ คุณลูกค้าส่งเอกสารเข้ามาให้นาตรวจสอบเบื้องต้นก่อนได้นะคะ คันนี้นะคะมีโปรโมชั่นนะคะ แถมฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้ สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลนะคะ ดูแลความคุ้มครองนะคะ หนึ่ ร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการเลยนะคะ แล้วก็ยังมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ บริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาไม่เป็นไรนะคะ ร้านเรามีบริการส่งรถให้กับคุณลูกค้าถึงที่เลยนะคะ ส่งเอกสารเข้ามาให้เราดูเบื้องต้นก่อนได้นะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ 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 สาม หก สอง สี่ นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ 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 สาม หก สอง สี่ นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับนาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ